หรือเย็นนี้ เย็นนี้ไหม อ้าวตกลงไง
พี่เอาเส้นไหนทำกินเป็นน้ำจิ้ม
เขารีวิวเขารีวิว
เขารีวิว
กุ้งมันเกินเหรอ
บางกรบางกร
มันเกิน
ก็เห็นมันพูดมันเกิน
แล้วเดี๋ยวนะโอ้โหแม่งร้อนๆเลยด้วยว่ะ เพิ่งเสร็จใหม่
ใช่ก็โหใหม่ๆเลย
ใหม่ๆเลย
เอาไอ้เหี้ยเข้ากับเพลงเลยว่ะต้อง นี่แหละ
ต่อ
เออมันบอกว่าไม่มีนี่เหรอคือมันอยากกิน เมื่อกี้พี่น้ำใช้อะไรนะใช้ตะเกียบคีบเหรอ
ใช้ซ่อม
อ๋อซ่อมเดี๋ยวดูดิมันจะยืดไหมเมื่อกี้แม่งยืดมาก
ยืด ของพี่ไม่ยืดแล้วมั้งแห้ง
พี่ใช้ซ่อมเลาะข้าง
โอ้โหยืดอยู่ยืดอยู่เดี๋ยวลองชิมแบบไม่ใส่ก่อน
ๆต้องใส่น้ำจิ้ม
อื้อหือ
ไม่ใส่ก็อร่อยเนื้อแน่น
ไม่งอร่อยว่ะไม่ใส่ก็อร่อย
เนื้อมันแน่นเนื้อมันแน่นเนื้อมันแน่น
สั่งต้องสั่งอีกอ่ะ
สั่งแล้ว
ผมไม่เอานะดิบๆอ่ะ
เออดิบไม่อร่อย
ใช่ผมสั่งไปแล้ว
กูชอบกินของสุก
แล้ววันนี้ก็วันศุกร์
เออ ก่อนจะสุกก็เศร้าไปก่อนช่วงนึง
ว่าของญี่ปุ่นอร่อยกว่าเยอะนะ
อืมอันนี้อูนิไทยนะจ๊ะ
อร่อยไหม อ่ะพี่เปิดก่อนเลย
ไข่ปลาริวกิว เอาอันนี้อันเดิมไม่ต้องไทย
ถ้าเมียอยากมากินอย่างนี้ไหม แจ็ค
ใครเมียผมเหรอ
เออ
อยากสิ
มันเห็นแล้วใช่ไหม
อยากตลอดอ่ะ ใช่มันเห็นแล้วมันกดรักทุกรูปอ่ะ
เมียพี่แจ็คว่าไม่อยากเมียผมเนี่ยหนักกว่าเยอะ เนี่ยมันตอบมาเลยเนี่ยตอบเฟซมาเลยเนี่ย
ตอบมาว่า
เมื่อไหร่จะพากูมา
ถ้ามันไม่อ่านเนี่ย
แต่พี่มันตอบเงี้ย
น้ำตาไหลเลย
อยากกินอยากกิน
อันเนี้ยเขามีร้านประจำของเขาอะที่ส่งมาโดยเฉพาะ
อืม อร่อยมาก
เอาไปเผาไปเอาไปเผาไป
กุ้งมังกรใช่ไหม กุ้งมังกรนะ
ไอ้ต้องไง
อ้าวอะไรเนี่ย
สัตว์กูยังไม่ทันถ่ายแม่งขี้ไปแล้ว
อะไรรีบรีบคืนนะผมอะคนข้างผมเนี่ยนอนอยู่นอนนอนดิ้นอยู่ห้องนี้แหละ เอาไปเถอะ
เนี่ยพี่ให้อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
ผมกินรอบก่อนมันกระเด็นไป
รู้สึก
อร่อย
ผมคงไม่เอาต่อ เรียก เรื่อง
เอออะไรวะ ไอ้หอกตะกี้บอกให้เลิกถ่ายได้แล้ว แสดงว่ามันตั้งไว้ดีใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเหลือขอบขอบอีกหน่อย